ายลงลอยยังคอยอาย
เออว่าสั่นแหม่
ตั้งแต่เช้าจนสายรออายอยู่ริมคืน
ตลกก็ใส่เป็นเงินนั่นเด้อ
สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา
ให้ข่อยนับได้เพราะข่อยบ่นาลาน
จนน้ำตาน้องแก้มนั้นดูทางบ่เห็นไง
ขอบคุณค่ะ
เบิ
ไม่ละบอก
ดอะไรใจท้อท้อยอมือขึ้น เช็ดน้ำตา น้ำเป็นแฟน โอ้ย คนงามเอ่ย
เขาเขียนกันเขาเขียนเสียให้กันอยู่
ขอบคุณค่ะ
ย่างไปตั้งคุณอะไรกันเจ้าเป้า
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี จี มาแล้วจ้า สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมือนี้นะคะ มือนี้หลาน้อยก็ได้ส่งงานอีกแล้วพี่น้อง บ่ธรรมดาได้มือนี้ก็เลยเนาะน้องก็ได้กล่าวขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะคะมื้อนี้น้องไปเล่นอยู่ที่นวนวนครนะคะ ก็มีพี่ๆน้องๆนะคะ จาก บ้านโฮมฮักแน่นะคะ ที่โอนอ๋อที่มีมาไล่ออนไลน์มาให้อีหลานำเด้นี่เนาะ บ้านโฮมบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งโอ้บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะวันนี้มาเบิ่งว่าน้องส่งงานน้องวางใดแน่นะคะ ส่งงานวันนี้ค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางนวนครทุกคนเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจหลาในมือนี้ มือนี้ฝนตก พี่น้องฝนตก ฝนตก พ่อพ่อแม่แม่ ก็ยังมาให้กำลังใจหลา ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณที่ฮักแพงหลามาตลอด หลาก็ฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกคน คือกันเด้อจ้า นี่คำเว้าสั้นๆของอีหลา พร้อมกับส่งงานพี่น้อง ให้อีหยังมาน้องก็โชว์ให้เห็นเบิด น้องดีอกดีใจน้องพร้อมน้อมรับทุก ทุกทุกอย่างที่เอามาให้น้อง หรือแม้แต่ เอิ้นว่าหยังล่ะ ติบมือน่ะแม่ค่ะ ที่มาให้อีหลาหน้าเวที สังเกตเบิ่งอีหลามีความอ่อนน้อม ตลอดระยะเวลาที่น้องเข้ามา นับตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ เจ็ดเดือนที่ผ่านมา น้องไหว้แล้วรับ สังเกตเด้อพี่น้องเด้อ น้องจะไหว้ ไหว้แล้วรับ รับแล้วก็ ก็ไหว้อีกไหว้แล้วรับ รับแล้วไหว้ แล้วกับพี่น้องบางคนก็อยากจับมือ อยากนั่นอยากนี่น้องมีความอ่อนหวาน ผู้ใดอยากไปเห็นชัดๆก็ให้ไปหน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อ แอดเพ่นก็ได้ไปสัมผัสมาแล้ว ทั้งร้องเพลง ทั้งถ่ายรูปเซลฟี่ บอกเลยว่าสมาธิน้องนี่ เกินร้อย บ่มีบ่มีคำว่าแผ่ว เสียงก็บ่มีตก นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องทุกเวที อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง เนาะ มาลัย ที่น้องได้มานี่ก็เป็นประโยชน์สำหรับน้องอย่างมหาศาลเลยเนาะ ซุมื้อนี้น้องก็พัฒนาเนาะพี่น้องเนาะห่าลางคนก็สิว่า แต่งตัว น้องเบิ่งการแต่งตัวของน้องก็ได้น้องแต่งตัว แบบว่าเสริมทรงบารมีอีหลี สิ่งที่น้องได้มาน้องก็เอามาตอบแทนพระคุณ เอฟ ซี ซุผู้ซุคน มื้อนี้จั่งจั่งรอบนี้ก็เห็นว่าแม่หน่อยตัดชุดให้ประมาณสิบชุดขึ้นพี่น้อง ล้วนแล้วแต่ <coughs> ล้วนแล้ว ล้วนแล้วแต่เป็นชุดที่อลังการ นะคะพี่น้อง ความเป็นธรรมชาติ <laughs> อลังการทุกชุดบ่พี่น้องว่า อย่างชุดที่น้องใส่เมื่อคืนนี้ เมื่อคืน เอาว่าทุกคืน บ่ว่าจะเป็นคิดตันเอ้ยหยังเอ้ยของแท้ทั้งหมดพี่น้อง เพื่อให้ เอฟ ซี ได้เห็นแล้วสบายหูสบายตาชื่นชมยินดีนะคะกับตรงนี้แม่หน่อยก็ทุ่นทุ่มนะคะบอกได้ว่าทุ่มทุนสร้าง เพื่อ งานแสดงออกมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ด้วยงานการแสดงบทบาทหน้าเวทีของน้องสิต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่หน่อยบอกเลยว่าจัดสรรให้ลูก ด้วยความว่า แม่ก็มีใจฮักเนาะพี่น้องเนาะเรียนรู้ครบถ้วนหมดทุกเรื่องแม่หน่อย ไปไปมามามาไล่แม่หน่อยก็เฮ็ดเองแล้วซุมื้อนี้ เก่งแฮงพี่น้อง <laughs> สุดยอดอีหลีนะคะผู้ใดอยากให้รางวัล ให้มาไล่ออนไลน์ก็ติดต่อไปทางเพจ ของแม่หน่อยโดยตรงเลยนะคะพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง แฟนเพจ พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน Official เออนะคะติดต่อไปเลยค่ะ ให้มันถูกเพจถูกช่องเด้อค่ะพี่น้อง ติดต่อไปทางช่องของแม่หน่อย พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เดาต้องถ่ายโดยลำเพลิน Official นะคะ ตรงนี้คือถึงสิแม่นของแท้เด้อพี่น้องเด้อ เอาจังใดก็ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดและตลอดไปนะคะสำหรับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็ขอเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ ช่วงนี้น้องก็ยังทั่วกรุงเทพนะคะ เหลืออีกแปดมื้อเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เห็นว่าจะไปเจอกันที่ปราจีนบุรีนะคะ ท่านใดสนใจที่จะเข้าไลฟ์สดนะคะ เบิ่งไลฟ์สดนะคะ เอิ้นว่ากลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะ ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมมื้อหนึ่งเก้าสิบเก้าบาท อยากจะซื้อเหมาสองมื้อสามมื้อติดต่อไปเลยนะคะได้ยินมาสามมื้อสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะก็ติดต่อไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ ตรงนี้ก็ได้ให้ร่วมกันสนับสนุนนะคะ ให้บอสโจเพิ่นได้มีพละกำลังในการเดินงานต่อไปนะคะ ส่วนที่ฝากบ่ลืมเลยก็คือช่องน้อยๆของแอดเพนนี่แหละฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนี่เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมท่านใดที่เขามารับชมรับฟังยังบ่ทันได้กดติดตามกดไลค์ก็กดเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะถ้าว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์เลยนะคะ เพชรแสงตะวันพิมพ์เข้ามาเพชรแสงตะวัน เอ บี จี เอ บี จี สิหอยถ่ายมาเลยนะคะจังไดเสียกะขอให้เอ่อเบิ่งย้อนหลังให้แอดเพนนำเพอแอดเพนยังบ่ได้ได้ผ่าน สี่พัน ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งย้อนหลังให้แอดเพนนำแล้วก็ยังเว้าอยู่คือเก่าเงินก้อนแรกที่แอดเพนได้จาก YouTube แอดเพนสิมอบให้อีหลา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยพี่น้องถึงมืออีหลาแน่นอนนะคะ ให้ว่าจะได้หน่อยให้ได้หลายก็สร้างให้อีหลาไว้ซื้อข้าวต้มขนมก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ฝากขอบบุญขอบคุณผู้เขามารับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อเฮงเฮงรวยๆปังๆกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย